อยากได้พังผืดในหนังหน้ากันจริงๆนะ โอ้ยไม่ต้องไปลงทุนฉีด biostimulator หรอก ทำอย่างนี้แทนก็ได้คำว่าพังผืดอ่ะ มันมาจากคำแปลศัพท์ตรงๆว่า fibrosis นะคะ เพราะ fibrosis มันเป็นศัพท์แพทย์ แปลเป็นไทยแปลว่าพังผืด และดีมก็จะย้ำนักย้ำหนาเสมอเวลาทุกครั้งที่ทำคลิป biostimulator นะคะ ก็คือว่า fibrosis อะเราจะเรียกว่าเป็นพังผืดหรือไม่พังผืดอะไปตัดสินกันว่าผลลัพธ์อะมันสวยหรือไม่สวยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันดึงรั้งขยุกขยิกนะคะ จับไปแล้วมันแข็งแข็งหรือเป็นก้อนๆหรืออะไรเงี้ยนะคะอ่ะคุณจะอนุมานก็ได้ว่า fibrosis ที่เกิดขึ้นจากการฉีด biostimulator ครั้งนั้นเนี่ยมันไม่สวยไง เออ เป็นพังผืดก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณจับไปแล้วเฮ้ยหน้ามันก็เด้งนุ่มดีนะ เออ ดูจากหน้าตอบก็เป็นหน้าอิ่มอะไรเงี้ยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรอะ่ะ คุณก็อนุมานว่า fibrosis ตรงนั้นนะคะ มันไม่ใช่พังผืดก็ได้เหมือนกันไง เออ นะคะ แล้วแต่จริงๆแล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอะอยากได้ fibrosis กันจริงๆอะเออ fibrosis มันเกิดขึ้นได้ยังไงเราหมอ เออ งงนะคะ เพราะไม่เคยฟังคลิปหมอเลยนะคะ ก็คือว่าการที่เราอ่ะฉีด biostimulator ต้องการทำเอาไอตัวอนุพันธ์พลาสติกนะคะ ที่เป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้นะคะ หรือ biodegradable polymer หรืออาจจะเป็นโครงสร้างของสารประกอบแคลเซียมค่ะ hydroxyapatite เนี่ยค่ะ เราต้องการน้องมาทำตัวเป็น foreign body นะคะ ก็คือเป็นสิ่งแปลกปลอมค่ะ ซึ่งโครงสร้างที่เราเอาเข้าไปในฝังในเนื้อเยื่อหนังหน้าคนไข้เนี่ยนะคะ เราทำให้น้องเนี่ยสร้างโครงสร้าง scaffold ออกมาค่ะคำว่า scaffold เนี่ยมันแปลตรงๆว่าเป็นนั่งร้านไง ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันคือ foreign body สิ่งแปลกปลอม แล้วร่างกายเรานะคะ มันก็จะ detect ค่ะว่า เฮ้ยอีฝังตรงนี้นะมันทำให้เกิดแผลนี่นาถ้าอย่างนั้นน่ะฉันจะปล่อยไม่ได้ค่ะ เราต้องกำจัดมันนะคะ ซึ่งการกำจัดเนี่ยโอ้โหมันก็กินระยะเวลาประมาณนึงตามการสลายของอนุพันธ์พลาสติกไง มันก็จะมามารุมมาตุ้มตรงนั้นนะคะ เซลล์เราก็จะมาเกาะนะคะ พวกเกาะเพื่อที่จะสร้างไอกลุ่มของ supporting protein ค่ะ เอามาเยียวยารักษาแผลตรงนั้น และ supporting protein คืออะไร มันก็คือพวกกลุ่มอิลาสติน คอลลาเจน ยังไงล่ะคะ กลไกตรงนี้เราเลยเรียกกันมาว่าเป็น fibroplasia ค่ะ ซึ่งพอ fibroplasia มันเกิดซ้ำๆๆๆๆๆนะคะ ที่ตัวโปรตีนพวกนี้มันหนาตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ สานกันเป็นร่างแหกันที่แน่นปึกมากขึ้นนะคะ เราก็จะเรียกว่า fibroplasia ที่ซ้ำๆแบบนี้ว่าเป็น fibrosis นั่นเองค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปที่เราพูดกันต้นคลิป fibrosis จะเป็นพังผืดหรือเปล่า ไปตัดสินกันว่าคอลลาเจนที่เกิดนั้นมันสวยหรือมันเป็นโครงสร้างที่ไม่สวยค่ะเฮ้ยมีคนเกาหลีเขาบินไปฉีดที่เกาหลีทั้งๆที่เขาไม่ได้อยู่เกาหลีด้วยเขาอยู่อเมริกานะคะ แล้วก็ตาบอดค่ะ ไปฉีด biostimulator ชนิดนึงแหละ เราจะไม่พูดถึงชื่ออนุพันธ์พลาสติกก็แล้วกันนะคะ ยี่ห้อหนึ่งนะคะ แล้วตามันบอด เออ แบบนี้มันแปลว่า เฮ้ย หัตถการของการใช้ฟิลเลอร์กึ่งถาวร หรือ biostimulator แบบนี้มันมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งนี่นาเออ ทีเนี้ยมันจะมีหัตถการอื่นเข้ามาทดแทนได้ไหมอะโดยที่เราแบบว่า ไม่ต้องไปเสี่ยง เพราะว่าความเสี่ยงของเจ้า biostimulator เนี่ยนะคะ ที่ไม่มีใครบอกคุณเลยก็คือว่าน้องอะค่ะ มีพฤติกรรมเป็นสารแขวนลอยค่ะ คุณอย่าลืมนะคะ แม้ว่าน้องไมโครพลาสติกเล็กๆๆๆๆที่เราไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าได้นะคะ เราต้องเอาไปส่องกล้องดูถึงจะเห็นว่า อ๋อ มันเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆๆๆในขนาดไมโครเมตรเนี่ยนะ มันจะอยู่ในสารละลายแล้ว มันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ ไม่ได้เนื้อเดียวไหลโจกอย่างนั้นนะคะ มันยังคงมีความแยกตัวกันอยู่ค่ะ จากน้ำมันจะไปแยกตัวกันเมื่อไหร่ ก็คือไอ้ตอนฉีดมันยังไม่แยกค่ะ คือหมออ่ะเขาฉีดเข้าไปในเนื้อเยื่อ มันยังเป็นน้ำอยู่ แต่พอหลังจากมันอยู่เข้าไปในเนื้อเยื่อแล้วค่ะ น้ำนะคะ คือน้ำในสารละลายไม่ได้แปลว่า aqua อย่างเดียวนะ คือบางแล้วแต่ยี่ห้อค่ะ ยี่ห้อมันก็เป็นน้ำ บางยี่ห้อก็เป็นเจลอะไรเงี้ยค่ะ เอาพูดง่ายๆมันคือตัวทำละลายนั่นแหละค่ะ ที่มันเป็นของเหลวนะคะ มันก็จะพาไอ้เจ้าอนุภาคของพลาสติกที่เป็นไมโครพลาสติกที่เป็นของแข็งเนี่ยแทรกซ้อนเข้าไปในเนื้อเยื่อค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เอ่อ เคสที่ตาบอดเนี่ยก็คือว่า ไม่รู้อีท่าไหนค่ะ เข้าไปในหลอดเลือดเลย พอมันเข้าไปในหลอดเลือดแล้วปั๊บอะค่ะ อนุภาคของพลาสติกตรงนั้นอะมันยังเป็นของแข็งอยู่ แล้วมันเล็กๆๆๆๆไปหมดเลยค่ะ มันถ้ามันกระจุกตัวแบบ aggregation นะคะ มันก็สามารถเข้าไปปั้นเป็นก้อนลูกบอลในหลอดเลือดแล้วก็อุดอะค่ะ ไม่ให้เลือดเนี่ยสามารถเข้าไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายได้อะค่ะ ซึ่งคำว่าอวัยวะส่วนปลายของเรา อันนี้ก็คือลูกกระตายังไงล่ะคะ มันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้พอเลือดไม่ไปเลี้ยงลูกกระตา ไม่มีออกซิเจน ไม่มีอาหารของเซลล์นะคะ แถมของเสียในเซลล์ก็คั่งด้วยค่ะ ก็ทำให้เซลล์มันตายไป เนื้อเยื่อตายไป อวัยวะลูกกระตาก็ตายตามนะคะ เรื่องมันเป็นแบบนี้ไง ดรีมไม่ได้บอกว่า อันเนี้ยมันต้องเป็นทุกคนนะคะ คือคุณอย่าเข้าใจผิดว่า biostimulator จะต้องทำให้ตาบอดทุกคน มันไม่ใช่ มันเป็นภาวะที่มันไม่ควรจะเกิดนะคะ และไม่มีใครอยากให้เกิดแม้แต่หมอคนทำ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดไปแล้วอะค่ะ เนื่องจากวิถีของการทำหัตถการการฉีดฟิลเลอร์กึ่งถาวรเนี่ย มันมีความเสี่ยงในระดับหนึ่ง เออ มันไม่ใช่หัตถการที่หลับตาฉีดก็ได้ไง เออ ง่ายๆนะคะมันยกระดับความเสี่ยงมาจึ้งหนึ่งแล้วค่ะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่หมอผู้ฉีดและผู้ที่ถูกฉีดนะคะ ก็คือตัวเรานั่นแหละ ตัวคุณนั่นแหละค่ะ จะต้องเข้าใจในกระบวนการการทำหัตถการชิ้นนี้ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจฉีดนะคะ ก็คือ หนึ่ง มันเป็นฟิลเลอร์กึ่งถาวร สอง มันเป็น biodegradable polymer plastic ซึ่งเรายังไม่มียาสลายในโลกใบนี้นะคะ ที่จะมาฉีดให้ไอ้ก้อนที่มันอุดตันอยู่ในเส้นเลือดเนี่ยนะคะ มันสลายไปได้นะคะ สิ่งที่ทำได้ทางเดียวเลยก็คือว่าจะต้องหากลวิธีทำให้หลอดเลือดนะคะ มันขยาย แล้วก็มีเลือดนะคะ ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายแทนนะอะซึ่งอันเนี้ยถ้าเรามาคิดกันนะคะ ก็คือว่าถ้าเราสามารถสลายไอ้ก้อนตรงนี้ได้อะอันเนี้ยมันจะคือการแก้ไขโดยตรงใช่ปะเหมือนกับที่เราใช้ฟิลเลอร์แบบ temporary filler ชั่วคราวที่เราใช้กันมานมนานไอ้พวกเจลไฮยาพวกนั้นนะคะ อันนี้เรามียาสลายเราก็จะสลายก้อนได้โดยตรงด้วย แต่พอ มันเป็น biostimulator ปั๊บอะค่ะ เราทำได้วิธีเดียวเลยก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้เป็นทางอ้อมอะเพื่อให้หลอดเลือดมันขยายไปอีกก้อนตรงนั้นสลายไม่ได้อะค่ะ นี่คือจุดที่เราจะต้องเข้าใจยังไงล่ะคะว่าหัตถการมันมีการยกระดับความเสี่ยงมากขึ้นอีกประมาณนึงแต่มันไม่ได้แปลว่าคุณไปฉีดมาแล้ว คุณจะตาบอดทุกคน เพราะว่าดรีมบอกแล้วไงว่าคนรอบตัวดรีมยังไม่มีใครตาบอดสักคนหนึ่งเลยอะค่ะ ดังนั้นใครที่ฟังคลิปดรีมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผวาดผวานะคะ คือหมอดรีมทำให้ประสาทแดกไม่ต้องประสาทแดกนะคะ มันเป็นการแค่ discussion นะคะ ถึง pro and con อะข้อดีข้อเสียหรือว่า pitfall ของหัตถการต่างๆ เอามาให้คุณฟังเฉยๆ คำตอบว่าหัตถการอะไรนะคะ ที่จะเข้ามาทดแทนว่าเฮ้ย เราอะอยากได้ fibrosis เหมือนที่ biostimulator ทำได้นั่นแหละ แต่เราไม่อยากให้ไอ้น้องไมโครพลาสติกเนี่ย มันเข้าไปเสี่ยงในหลอดเลือดเราเลย เพราะเราไม่อยากจะฉีด biostimulator ค่ะ คุณต้องทำสิ่งนี้ค่ะ ก็คือการร้อยไหมไง เอ้า เอ้า ร้อยไหม เฮ้ยหมอร้อยไหมมันแบบอยู่ในเมืองไทยมาเป็นสิบปีกว่าจนเอาเทรนไปแล้วนี่นาคือแบบไม่มีใครเขาร้อยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไอ้ร้อยไหมนะคะ มันมีหลายแบบเนาะเพราะเส้นไหมมันมีหลายแบบนะคะ ถ้าเราจะเอาไหมประเภทไหนที่เอามา beat กับ biostimulator ก็ต้องเป็นไหม mono ค่ะ ไหม mono หรือไหมเรียบนั่นเองนะคะ ที่ไม่มันมีเงี่ยงอะค่ะ ไหมประเภทนี้นะคะ ก็คือพฤติกรรมที่เราร้อยๆกันมานะคะ เป็นสิบสิบปีเนี่ย ก็คือเราจะร้อยกันเป็นสานเป็นร่างแหอย่างนี้ค่ะ ก็คือ scaffold ไง เออ นะคะ สานเป็นร่างแหกันแบบนี้นะคะ เหมือนการทำคอนกรีตเลยค่ะ เราต้องวางเส้นเหล็กแบบนี้เพื่อที่จะเป็นโครงสร้างก่อนค่ะ เสร็จปั๊บเนี่ยคุณหมอเขาก็จะใช้เทคนิคการฉีด temporary filler ค่ะ หรือฟิลเลอร์แบบเนื้อเจลไฮยานั่นแหละ เอาลงไปค่ะ ตรงบริเวณที่สารร่างแหตรงนี้ล่ะ เพื่อทำการนะคะ ดักเซลล์ค่ะ ให้มาสร้าง fibroplasia ตรงนี้ แล้วก็เกิด fibrosis นะคะเหมือนตามกลไกที่ biostimulator ทำได้เลยค่ะ แต่ข้อได้เปรียบนะคะของเส้นไหมเนี่ย ที่เราไม่จำเป็นจะต้องมากังวลว่าถ้ามันเข้าเส้นเลือดอะ่ะ มันจะเกิดสภาวะอุดตันหรือเปล่า มันไหมมันใหญ่กว่าเส้นเลือดอยู่แล้วค่ะ <laughs> ถ้าเกิดสมมติว่ามันเจอเส้นเลือดปั๊บนะคะโอ้ยมันทำให้เส้นเลือดฉีกขาดชุบไปแล้วค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบเออช้ำไงเออม่วงๆอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จปั๊บร่างกายเราอะค่ะ ก็จะสร้างประสานหลอดเลือดตรงนั้นนะคะ ขึ้นมาใหม่อยู่แล้วค่ะ มันจะไม่เข้าไปอุดเหมือนไมโครพลาสติกใน biostimulator นะคะ ดังนั้นแล้วมันก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้ไงนะคะ ทีเนี้ยแล้วก็อ้าวไหนหมอหมอก็ฉีดฟิลเลอร์ไอแบบฟิลเลอร์เนื้อเจลเข้าไปอีกนี่อะถ้าฟิลเลอร์เนื้อเจลอ่ะมันเข้าไปอยู่ในหลอดเลือดล่ะ เออ ก็มียาสลายไง เออ ก็คือเพราะมันเป็นไฮยานะคะ ก็จะมี Hyalase เอนไซม์ที่สามารถสลายเจ้า hyaluronic acid ได้ยังไงล่ะคะ ดังนั้นนะคะ ใจความสำคัญของคลิปนี้ก็คือว่า Dream อะค่ะนำเสนอ choice ให้คุณเลือกค่ะ ว่าสมมุติว่าคุณน่ะ บอกว่าหุยฉันอยากได้ fibrosis จังเลยนะคะ แต่ฉันไม่อยากฉีด biostimulator เพราะฉันผวากับข่าวนั้นอะ <laughs> นะคะ เออ ซึ่งดรีมก็บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้เกิดทุกคน เออค่ะ แต่ฉันผวาไปแล้ว ฉันไม่อยากฉีดอะเป็นแบบไมโครพลาสติกแขวนลอยอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ไปเลือกไปเป็น การร้อยไหมโมโนค่ะ สารเป็นร่างแหแบบนี้ แล้วก็ฉีดไอ้เจ้าตัวพวกเเนื้อเจลที่เป็น temporary filler เข้าไปแทนก็ได้ผลลัพธ์ ของ fibrosis เหมือนกันค่ะ แล้วทำไมไม่มีใครบอกเลยว่ามันก็เหมือนกัน ก็เพราะว่า เขาไม่ได้ยิง ad เราไง คือไอเทรนด์การที่บอกร้อยไหมโมโน แล้วก็ฉีดไอตัวไฮยาอะไรลงไปเนี่ย มัน out of trend ไปแล้วอะค่ะ คือขายกันจนจนไม่ตูมตามแล้วนะคะ biostimulator มันเพิ่งเข้าไทยมาปี สอง ปีให้หลังมานี้นะคะ มันตูมตามมากกว่า มันเหมือนเป็นอะไรที่เป็น gen ใหม่ เป็นของใหม่นะคะ แต่ผลสุดท้ายแล้วเมื่อเราเอามาอภิปรายกันแล้ว เอ้า มันก็ได้ผลลัพธ์ของ fibrosis เหมือนหัตถการเดิมๆที่เราทำอยู่นี่นะดีไม่ได้จะบอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะคะ คุณฟังไปคุณก็ต้องไปตัดสินใจค่ะ ว่าคุณชอบอะไรมากกว่ากัน หรือถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ชอบ fibrosis เลย ก็ไม่ต้องไปเลือกสองหัตถการเนี้ยค่ะ ง่ายๆ จบปะอืม